อ่ะมาดูเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กกันหน่อยบิ๊กโจ๊กตกลงเนี่ย confirm ล้านเปอร์เซ็นต์นะข่าวที่บอกว่าบิ๊กโจ๊กก็จะอยู่ในรายชื่อถูกสั่งฟ้องในคดีเว็บพนันมินนี่ด้วยนะเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางรองรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วพูดถึงความคืบหน้าคดีเครือข่ายเว็บพนันมินนี่นะท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยคดีเนี่ยตนออกมาพูดในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการที่สตช.แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อร่วมสืบสวนสอบสวนคดีโดยคดีนี้จะแยกเป็นสองสำนวนนะครับคดีแรกมีผู้ต้องหาหกสิบเอ็ดรายซึ่งก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ประชาชนอันนี้เป็นคดีหลักมีพนักงานสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบส่วนอีกคดีหนึ่งเป็นการสืบสวนขยายผลพบผู้ต้องต้องสงสัยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเพิ่มห้ารายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและมีการร้องทุกข์กล่าวโทษสำนวนอยู่ในความรับผิดชอบของปปช.เนื่องจากมีมีเรื่องหลักเกณฑ์ที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของทางปปช.ว่าจะส่งกลับมาให้ทางตำรวจดำเนินการต่อหรือปปช.จะรับไปดำเนินการเองซึ่งเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนทำหนังสือไปยังปปช.เพื่อขอรับสำนวนคดีดังกล่าวกลับมาดำเนินการเนื่องจากมองว่าเป็นคดีเกี่ยวพันต่อเนื่องกับคดีแรกในห้ารายเนี่ยนะครับในจำนวนเจ้าหน้าที่ห้ารายพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยอมรับว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรมีอยู่ในรายชื่อของผู้ถูกกล่าวหานะครับโดยท่านบอกว่าก็ยอมรับมีตามที่ปรากฏบนสื่อต่างๆจริงซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งห้ารายนั้นถูกดำเนินคดีในความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและก็หนึ่งสี่เก้านะอันนี้ก็รอทางปปช.ว่าจะทำคดีนี้เองหรือจะส่งสำนวนกลับมาให้ทางสตช.ดำเนินการต่อตามที่ทางตำรวจเนี่ยทำหนังสือไปนะครับและยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เกมการเมืองภายในแวดวงตำรวจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามข้อเท็จจริงนะเป็นการขยายผลต่อเนื่องไปนะครับแล้วท่านบอกว่ายิ่งเมื่อเห็นตัวเงินกว่าสามร้อยล้านผ่านเข้าไปในระบบหรือเส้นทางการเงินจึงปล่อยผ่านไม่ได้หากปล่อยไว้จะกลายเป็นมะเร็งร้ายกัดกร่อนวงการตำรวจให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับอันนี้ก็ confirm นะครับมีชื่อบิ๊กโจ๊กอยู่ในหนึ่งในห้าอันนี้ในส่วนของคดีสำนวนที่สองตอนนี้เรื่องอยู่ที่ปปช.นะฮะ
อืม ค่ะ ก่อน ก่อนจะไปข่าวอื่น พี่ก้องค่ะ มีคนส่งข้อความมาเยอะมากว่าจดเบอร์โทรศัพท์ไม่ทัน
อ๋อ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 รีบเลยนะ
แม้แต่น้องยิมแม้ แม้แต่น้องยิมที่จะต้องเป็นคนโพสต์ขึ้น คือคนบอกว่าน้องยิมช่วยปักขึ้นหน้าจอหน่อย
อ๋ออ๋อ
ยิมบอกว่าหนูก็จดไม่ทันเหมือนกันค่ะ พี่ก้องบอกเร็วมาก
โอเคโอเค
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่นะ
เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งสี่เก้าเก้าหก
เดี๋ยวก่อน อันนี้บอก
ศูนย์
โอเค เชิญ
เอา เอาแบบกองสลากเลยนะ เลขที่ออก
<chuckles>
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก อ่า ครบถ้วนนะ
โอเค ยิมทันไหม ยิมตอบกลับพี่หน่อยว่ายิมจดทันไหม
เออ
เพราะว่าถ้ายิมจดทัน
อา
ยิมจะได้ช่วยเอาไป อ่า
อาโอ้ยิมนี่รวด้เร็วมากเลยนะ
โอเคมาแล วมาแล้ว เก่งมากเก่งมาก
โอ้โฮ นี่ ประสบการณ์ยาวนาน
มาแล้วค่ะ ใครกำลังอยากได้เบอร์โทรศัพท์ แล้วว่าวิธีการให้เบอร์ เบอร์โทรศัพท์นี่คือง่ายที่สุด สะดวกที่สุดแล้วนะคะ
ครับ
ไม่ต้องแอดไลน์อะไรกัน
อา อ้าวเดี๋ยวฝากฝาก
ศูนย์แปดหนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก
ฝากแอดมินที่ถือเครื่องรับโทรศัพท์ด้วยนะ เพราะว่าให้เบอร์ไว้แล้วนะ อ่า เขาก็ น้องเขาคงดูอยู่แหละ
ตื่นแล้วใช่ไหมคะ
อา เขาดูเขาดูรายการอยู่นะ
ตื่นแล้วใช่ไหมคะ
ตื่นแล้วๆ
อ๋อ ดูรายการอยู่
เออ นะครับ
<chuckles> เผื่อวันนี้จะได้ครบ ห้าร้อย
เออ
ใช่ไหม เออ ให้เบอร์โทรศัพท์ไปเผื่อจะได้ครบ ห้าร้อย ตัวสักที เหลืออีกแค่เท่าไหร่ ห้าสิบ ตัวนะ อีกประมาณห้าสิบ
ครับ
ตัวก็จะครบ ห้าร้อย แล้วนะคะ
เดี๋ยวพอ พอใกล้
เออค่ะ
ๆครบ นิดหนึ่งคุณหญิงใกล้
ค่ะ
ๆ ครบหรือ
ค่ะ
เอ่อ ครบเนี่ยนะ จะมีข่าวพิเศษทิ้งท้ายนะ เรื่องเสื้อเนี่ย เอ่อ แต่บอก บอก บอกตอนใกล้ ๆ ครบก่อนแล้วกันนะ
อื
อ่า โอเค ทิ้งเป็นปริศนาไว้เท่านี้นะ
ม